ครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำสำหรับคนใช้ iPhone นะครับ ในส่วนของการ ตั้งค่าอัปเดตนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มี iOS ล่าสุดนะครับ เราลงตัว Public Beta ไว้นะครับ วิธีการนะครับ ปกติก็จะมีแจ้งเตือนหากเราทำการเชื่อมต่อข้อมูล cellular หรือว่าเปิดอินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ ระบบก็จะแจ้งเตือน หรือว่าบางคนตั้งค่าอัตโนมัตินะครับ ซึ่งในคลิปนี้เรามาแนะนำพื้นฐานสำหรับคนที่ เริ่มต้นใช้งาน iPhone นะครับ ซึ่งคนที่ใช้งานอยู่แล้วก็ทราบอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่ย้ายจากระบบอื่นมาใช้งานนะครับ ก็ลองดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ หรือว่า setting นะครับ เมนูภาษาอังกฤษ จากนั้นเพื่อนๆมาดูในส่วนของหน้านี้นะครับ การตั้งค่านะครับ ให้ไปที่ทั่วไปนะครับ จากนั้นก็เจอในส่วนของรายการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ นะครับจะได้นะครับตัวนี้ระบบจะเช็คอัปเดตอัตโนมัติให้เรานะครับ ตัวนี้เป็น iOS 16.4 นะครับ ตัวนี้เราใช้ Public Beta นะครับ ซึ่งปัจจุบันมีรายการอัปเดตให้เลือกนะครับ เปิดปิดอัปเดตอัตโนมัติก็ได้นะครับ ดาวน์โหลดอัตโนมัติอย่างเดียว หรือว่าติดตั้งรายการอัปเดต iOS ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟล์ตอบสนองความปลอดภัยและไฟล์ระบบเปิดไว้จะดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่ติดตั้งหรือว่าลงตัว Beta ไว้นะครับ ก็เลือกในส่วนของ ซอฟต์แวร์ Beta นะครับ ไม่จะเป็น Public Beta หรือว่า Developer Beta นะครับ นี่ครับเลือกได้นะครับ หากเราเป็น Developer Beta หรือว่านักพัฒนาก็เลือก ตัว Developer นะครับ แต่ว่าหากเราเป็น Public Beta หรือว่าเพื่อใช้งานทั่วไปที่ทดลองตัว Beta นะครับ ก็เลือกได้นะครับ จากนั้นหากเราต้องการที่จะใช้งานก็ลองเลือกดูนะครับ แต่หาก สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตั้งตัว Public Beta นะครับ ก็ ไม่ขึ้นตัวลักษณะของเวอร์ชัน Beta นะครับ ซึ่งก็รอเช็คอัปเดตตามรอบปกติ ที่ Apple ได้ปล่อยออกมาให้อัปเดตนะครับ